สวัสดีค่ะ รีวิวสินค้านะคะ กับรถ Ford Ranger นะคะ ติดตั้งเป็น Keyless Push Start นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะมาดูฟังก์ชันแรกค่ะ เป็นระบบ Keyless นะคะ เวลาเดินเข้าใกล้ตัวรถนะคะรถจะทำการคลายล็อกให้เอง auto ค่ะ โดยที่ไม่ต้องกดที่ตัวรีโมทนะคะ สังเกตจากสัญญาณไฟเตือนนะคะ ตัวรถก็คลายล็อกทุกประตูเลยนะคะได้ทุกประตูเลย แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ เวลาเราเดินออกห่างจากตัวรถนะคะ รถก็จะทำการล็อกให้เอง auto ค่ะ สังเกตที่ไฟฉุกเฉินเตือนนะคะ ตอนนี้ก็ทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องนะคะอันนี้เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งค่ะ สั่งสตาร์ทเครื่องผ่านตัวรีโมทนะคะเรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ ตอนนี้ก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องผ่านตัวรีโมทของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะดับเครื่องยนต์นะคะ ก็สามารถดับที่ตัวรีโมทได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในตัวรถนะคะแล้วก็จะมีเป็นปุ่ม Push Start ติดไว้ภายในตัวรถนะคะ เดิมของรถรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบกุญแจเสียบธรรมดามานะคะ การใช้งานนะคะ กดครั้งแรกจะเป็นไฟ AC ค่ะ แล้วก็กดครั้งที่2จะเป็นไฟ on นะคะ กดอีกครั้งจะเป็นการปิดค่ะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องนะคะ โดยการเหยียบที่เบรกค้างไว้นะคะ แล้วก็ กดที่ปุ่มสตาร์ทนะคะ รถก็จะทำการสั่งสตาร์ทเครื่องนะคะ รถก็สตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันก็ค่อนข้างจะทันสมัยนะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ เป็นระบบ safety นะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเรา รถล็อกอยู่นะคะ ตัวปุ่มนะคะ ก็จะไม่สามารถกดใช้งานได้นะคะ นี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจระบบนี้นะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีติดตั้งกับรถเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ